วันนี้เรามากินปักกิ่งนะ เฮ้ย ไม่ใช่ กินเป็ดปักกิ่ง
เป็ดปักกิ่งไม่ได้กินปักกิ่งป้ากินไป
อ่า คีบอะไรก่อนคะคีบแตง
ไม่รู้ไม่รู้
นี่วิธีทำ
ลองดูลองดู
เรากินอยู่ที่สนามบินนะ ที่ ปักกิ่ง
แล้วก็ลงน้ำจิ้มเจ๊ต้องเอาเป็ดลง
เอ้า
ภัตตาคาร
น้ำจิ้มก่อน
ในสนามบินนะครับเนี่ย
โอเคจิ้มน้ำจิ้ม
จิ้มก่อนอ่านและแล้วก็ลง
นี่น่าจะเป็นซีอิ๊วดำเงี้ยเลย
อ่า
อันเนี้ย
อันนี้อะไรคะ
แล้วห่อแล้วห่อ
วันนี้รู้สึก
ถ้าไม่น้ำตาลก็ผงชูรส
น่าจะน้ำตาล
มันเย็นๆแล้วนะเพราะไฟของเราออก2 ทุ่ม
จบ แล้วยังไงทีนี้
ม้วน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 
คนไม่ค่อยมี
อ่ะพิสูจน์
เงียบ
ไหลไหล
เป็นสนามบินที่ใหญ่แต่การตรวจนี่โหเฮียบน่าดู
อ๋อแบบนี้นี่เอง เขากินแบบนี้นี่เอง
รื้อหมดเลย
กินมุมมามไร้มารยาทมาก
อันนี้ก็เรียกสารถิตว่า ทรานสิต
ซาน ซานทานสิทธิ์
เรามาจาก อะไร
เนี่ยทำยังไงแล้วเนี่ย
เขาเรียกอะไรวะ ญี่ปุ่น
โอซาก้า
โอซาก้าเอ๊ะแค่นี้ทำไมเราลืมได้ไงวะ พอออกจากโอซาก้ามาลืมจ้อย <laughs> อันนี้ก็ชุดหนึ่งแล้วเราก็สั่ง กับข้าวมาแล้วก็ข้าวมากินมื้อเย็นนะครับ
แบบนั้นใช่ไหม แบบนั้นใช่ไหม
ห่อเลยช่างมันเขาก็ไม่รู้เขาหมด
ชุดนี้ ก็ ทั้งหมด
156หยวนอันเนี้ย
แล้วก็ทั้งหมด 3-4ชุดก็
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
ร้อย
เยอะไปไหม
ไม่รู้ร้อยอะไรก็จำไม่ได้เป็นเงินหยวนนะ
เคลียร์ระวังแก้วระวังแก้ว
เดี๋ยวเอา
เนี่ยผัก
นี่แหละคือของจีน
กระเป๋าลงข้างล่าง
นี่ไงผักลวกที่ชอบ
ผักลวกชอบ
อันนี้น้ำใครเนี่ย
อันนี้น้ำฉัน
อันนี้น้ำเขาอยู่นี่
น้ำปลาไปทางไหน
อันนี้คือผักลวกนะคะผักลวก
ผักลวก
เหมือนผัดสลัดแก้วบ้านเราอะแต่ว่าที่เราซื้อมาลวกกิน
อืม
ใช่
ดูดีอ่ะจานใหญ่มาก
นะ จะมีอะไรอีก
ดูดี เดี๋ยวมี
เหลือกุ้ง
เหลือ
กุ้ง
เหลือกุ้ง
กุ้ง
แล้วก็ข้าวเปล่า
มาอย่าง
ยัง
เจ๊ชิม อ๋อต่อเลย ตอนนี้ก็
เอาหนังโอ้ร้อนจีเลย
แบบนี้โอ้ แล้วก็จิ้ม คำใหญ่ไปไหมอ่ะ
เป็ดเหลือเยอะอะแป้งเขาให้น้อยอ่ะ
ค่อยๆกิน
แม่กินพวก
ก็กินเปล่าๆแล้วนี่อะไรอ่ะ
อ่ะ
แตงใส่ไปแล้ว
ใช่ไหม
อ่ะทีนี้
อันนี้
ระวังน้ำจิ้มหก
เรียกว่าโรตีเป็ด <laughs> ไม่รู้นะเราก็ไม่เคยกินเนาะเป็นแบบนี้เป็นชุดของจีนเขาอ่ะ
สิเอามาไว้ใกล้สิทำไมเนี่ย กินผัก
รู้สึกร้อน
ยังไงคะ
<laughs> คนไทยไม่ค่อยนิยม <laughs> เขาไทยเขาว่าอร่อยเราก็ว่าเฉยๆ
โอเค
This two oh no no rice just bowl
โอ้
เป็นยังไงคะ
มันว่ะ นุ่มๆกุ้งเหรอ
ตอนนี้เหลืออะไร
หมดแล้ว
หมดแล้ว เฮีย
Thank you นี่ข้าวปลาพี่แห่งนะ
อืม
ข้าวโคตรเยอะเลย